ข้าวตราฉัตร ข้าวขาวหอมมะลิใหม่ 100% อันนี้ 1 กิโล ราคา 65 บาท ใช้คูปองส่วนลด 30 บาท จากแอป 7-Eleven Delivery ลด 30 บาท เหลือ 35 บาท เหลือกี่อะอันนี้แอป 7-Eleven Delivery อันนี้คูปองส่วนลด เหลืออีกตั้ง4ใช้คูปองส่วนลดอันเนี้ย ลดสแกนลดอะ30 60 65 บาท ลดไป 30 บาทเหลือ 35 โอเคเลยอะ โอ้แบบดีอะ ข้าวตราฉัตร